สบายดีพี่น้อง
กำลังสิไปเฮือนสองตายายพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องกำลังสิไปเฮือนสองตายายตอนนี้พี่น้อง
จักอิหยังอีหยัง
ป้าถือ
ปะ
ของอยู่ของกินเนาะ
ของมาลงพุ่มพวยไปเบิ่งไปส้มน้องกันไปเลยพี่น้อง
ว่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ
แม่น
แม่น
อยู่ไปจนเมื่อเราไปอยู่เฮือนเห็นอะไรเนาะ
อ่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิอยู่อยู่ได้ซะนี่ เพิ่นบอกซะนี่มื้อเช้านี่ได้ซะนี่ลืมแล้วบ่
ลืมหยังหรอก
เพิ่นว่าเพิ่นว่าสิอยู่อยู่เพิ่นว่า
โอ้โดย แม่น ค่ะทุกคนเนี่ยทุกคนสิตกไป
แม่นคุณพ่อคุณพลทุกคนสิตกมาแล้วพี่น้องสงสัยพลสิตกมากลางเว้น
นี่พี่น้อง แม่น
เฮาเบิ่งคักแล้วพอเฮายังสิไปอันหลายบ่อนอยู่ได้
มืดไหม
ฝนบัดสิตกมาแล้วโอ้ยตายแหละ อันก็ดีคือการฝนตกก็ได้คนดำไห้ดำหน้าเนาะ
แม่น
เจ้าดำไห้ดำหน้ามันก็สิชุ่มซื่นทางเสียงกบเขียดห้องอะนะพี่น้อง
แม่น
คืออันที่ว่าเฮาไปถ่ายให้เบิ่งเมื่อเช้าอันแหละธรรมศาสตร์เนาะ ทางเสียงกบเขียดห้อง อันนี้รายละเอียดเนี่ยคือไปฮอดเฮือนใหญ่ฮะจังสิให้เบิ่งว่า อันใดใดเนาะซื้อหยังแหน่เฮาซื้อของมาให้ยายหั่นแหละพี่น้อง
ซื้อหยังแหน่เนาะแม่น หากคุมื้อนี่ แม่น คุมื้ออิหยังก็แพงอยู่เนาะ อิหยังก็แพงคุมื้อนี้
มีแต่ของแพงๆแพงเพิ่นก็ยังขายให้เฮาอยู่เด้ขนาดเพิ่นแพงก็ได้
<laughs> แต่เพิ่นบ่ได้แพงไว้ดองเด้เนาะว่าซะ
แต่เสียค่าเงินนี่หลายๆเออ อ้าคนดุหันไปเบิ่งดู
พี่น้อง
ถ้าพ่อบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินคือว่าหั้นแหละ
หลังจาก
<laughs>
พี่น้องคนดุพี่น้อง
โอ้เพิ่นกำลังสิไปปั่นดำไห้ดำนา
ออกมาหน้าอีกเลย แม่นเอาผ้าหนีบแอวพี่น้องถ้าพ่อเพิ่นดุได้ ถ้าพ่อน้ำอยู่หน้าเข้าออกเลยเด้อ ปะ
เจ้าผิดแก้พักไทยนะ
อืม
มาแล้วนี่แหละ หาเรื่องมา ขอผ่านเพื่อนหน่อยเด้อ ขอผ่านมาทางนี้ เฮ็ดยังอยู่ยังกินเด้
โอ้เป็นตาแซ่บแท้เนาะ เออทำไมไล่บ่เฮ้ย เออ บักยมดกดกเนาะ
บ่มันถ่ายยากแฮงเจ็บมืออะไรอุ้ยมือจนแดง
อืม
พอสิฮอดเฮือนยาย
แม่น
ใกล้สิฮอดอะไรพี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะ อันนี้ก็ผ้าเฮือนนั่นนี่แหละนี่เฮือนน้องสาวเนาะ เฮ้ยตัวจะมันตัวสิไปไสอยู่มื้อนี่
แม่น
สิไปไสอยู่บ่มื้อนี่
เออ ผ่านเงินน้องสาวมาของใดนี่พี่น้อง เพิ่น
น้องสาวญาติกันนั่นแหละลูกพี่ลูกน้อง
แม่น
แล้วเพิ่นก็สิ
ลูกอาลูกอา
ลูกสิฟัง
อุ้ยงัว ขาวขาวจะสิสำงัวแหละขาว
หาขาวที่สอง
ยาย ออกมาพี่ มานั่งนี่
อยู่รถไถนี่นะ
เตียง บ่เป็นไปหนาเฮือน
อ่ะ
บ่
เอออยู่พี่แล้ว
ยายออกมาพี่ มันสายตาอยู่บ่
งานนั่นแหละเจ็บเพราะเจ็บมันนั่นน่ะ กันนั่นแหละ
พี่น้องงัวเพิ่นพี่น้อง
พี่น้อง
เพิ่นให้กินคักแน่
มานั่งถ่ายท่านนี่เลย
ยกออกมาเลย ถ่ายแล้วนะ
ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนยายแล้วโอ้ย นี่มาม่า
ป่า
มาม่านี่ก็แพงเด้อ
แม่
อยู่บ้านเฮาเพราะว่าโควิดเนาะ
แม่นแม่น
ช่วงโควิดมีแต่ของแพงๆอันนี้คือนมเล็กตะซอย นมเล็กตะซอย2 แพ็ค
แม่น ไปอีกแม่ก็ลูกมานะ
แล้วก็อันนี้เป็นปลากระป๋อง แล้วก็อันนี้เขาซื้อปลาทูเนาะมาให้ยาย
แม่นให้เพิ่นแช่ไว้กินเนาะ
นี่เป็นปลาทูแช่ไว้กินป่นกินเทละโตแล้วก็อิ่มแล้ว
แม่น บ่มีเวลาป่นกินแม่นมีตัวใหญ่ๆ
อันนี้ก็คือซี้นหมูเนาะ เนื้อหมู
แม่นซื้อหมูมา
มันจะเป็นไข่เนาะ
อันนั้นจะเป็นไข่
เสะ
ตอนนี้ป่ามาว่างนี่ก็ได้
เอ้อลุง
อันนี้จะเป็นไข่ มีอันเอื้อยอันเอื้อยบ่
แม่น
แม่น
มีเอื้อยอันใจดีเพิ่นอยู่ทางอันเมืองนอกเนาะ เพิ่นนั่น
หน้าอันนี้
ผากหน้าบ่หน้า มีหน้าไม่ลืมไปขอโทษหลายๆมีหน้าเพิ่นอยู่ทางเมืองนอกหน้ากับแม่นั่นแหละอยู่ทางเมืองนอกเพิ่นผากเงินมาให้ยาย
หน้ากับแม่ ไปหาไปซื้อของ
ผากเงินมาให้ยายเท่าไรก็เฮ้ย50เนาะ
โดย
ผากเงินมาให้เฮานี่แหละซื้อของอยู่ของกินมาให้ยาย สองตายาย50
แม่น
ดอลลาร์
เป็นเงินกัน
ก็เป็นเงินอยู่ 1,500 บาท
พันแม่น แม่น
เฮาก็ตอนนี้ก็ซื้อเบิดแล้วแหละเงินก็ได้ พอมีแต่ของแพง
แม่น
เฮาก็บ่ได้เรือมาเลย
ๆจ่ายนู่นจ่ายนี่เป็นเงินบ้านเฮาแห่งแพงเนาะ
แม่น
เงินกีบอันนี้ก็70อันนี้ก็80แล้วมารวมกับแสนปลายแสนปลายเงินนั่น
แม่น
เท่าไรก็450,000เนาะ
อืม
มันสิเท่าไร นี่ก็เบิด
หมูก็เบิดแสนปลาย 200,000ปลาย
แม่น เหลือเงินมาให้ยาย
หมูกะโลหนึ่ง โลหนึ่ง200กว่าบาท
แม่นโลละ 200
200 บาท
แม่น
ซื้อ2 โล
หมูกับ 2โล
กลายละแสน
2 โลกับสี่2
ปลาอีกโล
โลกับ 400
ปลาอีกโลครึ่งได้นี่
เออ
ไข่ปลากระป๋องปลากระป๋องนี่ก็แพง
แม่น
200 บาท เกือบ200นั่นแหละยังอีก2-3 พันกีบ เหลือเงินมาให้ยายอยู่ <laughs> 25,000 กีบพี่น้อง
ขอให้เพิ่นซื้อได้ซื้อตลาดน้อยกินต่อไปเนาะพี่น้อง
ก็คือ 80 บาทบ่
ก็ขอ
แม่น
อวยพร
ขอขอบคุณนั่น อันหน้าแล้วก็แม่หลายๆเด้อที่เมตตายายเนาะซื้อของให้ยายสองตายายขอบคุณแม่
สองตายาย
แม่น
หลายๆขอบคุณหน้าหลายๆเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้ม
อันนี้สิเป็นยาซาระ
อืม
ให้
แข็ง
สิเอายามาให้
ตาเด้อ
แข็งแรง
ตา
โดยตาบ่สำบาย
ร่ำรวยร่ำรวยเด้
อา
อหน้าเด้อแม่เด้อคอยเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงเด้อ
แม่น
เหตุจังไดแหละสนี่อวยพรให้เพิ่นแหน่
ก็ขอให้น้าแล้วก็แม่เนาะน้าทั้งสองหั้นแหละแล้วก็แม่ผู้หนึ่งขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อโรคภัยไข้เจ็บก็บ่ให้มีมาใกล้ให้ร่ำให้รวยให้เจริญก้าวหน้าไปเนาะให้ยายมาส่ำนี้ก็ขอให้ไหลเข้าน้ากับแม่หลายๆเด้อ สาธ
ขอให้สวยวันสวยคืนเด้อให้สวยตลอดไปเด้อแม่เด้อเด้อหน้าเด้อ
ุ
มีแต่ผู้งามๆสวยๆแถมจิตใจดีอีกเนาะมีแต่ผู้งามๆสวยๆจิตใจก็ดีงามอีกโอ้ยสิแม่นเพิ่นเนาะ
แม
จิต่ใจดี
น
เอาให้ยาย
งามเอาเก็บมายาย ร้อยถ่ายรูปไปหน่อยกว่า
มา
ยายยายเป็นหยังก็ยายบ่ได้ออกหน้าบ่มื้อนี่
หมอ
เอาเก็บใส่ถุง
เจิดเขาเดียวคนเดียว
ค่อยๆเด้อ เก็บใส่ถุงให้ยายก่อนเอาออกมาให้เบิ่งแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวเขาไปไหว้ให้ยายพร้อมแล้ว
แม่น
ยายคือสิหิวไปบ่ได้วะ เอามาให้พี่น้องไปบ่ได้ดอกสิหิวไปไหว้ให้ยายคือเก่า
ยายก็สิอยู่เบิ่งกะ
ยายอะก็เอาไว้กินปลากับอันหมูน่ะก็แช่ตู้เย็นน้องสละเป็นมือกล้องเด้อพี่น้องเด้อบ่ให้
นี่ปลากระป๋องกับมือละป๋องละป๋องคือนี้บ่
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนำ
นมนี่ก็กินตัวเองนั่นแหละตัวเองบ่สบายนั่น
แม่นอันนี้ก็เอาไปแซ่บอ่ะนะเบิ่งสิไปแซ่ให้เรา
หมูนี่ก็แบ่งกิน ปลานี่ก็มื้อละโตก็เหลือเพื่อแหละเนาะ
แม่น
มาม่าอีกโอ้ยเพิ่นคือสิกุ้มเฮิงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นกินนี่ก็ได้ของ สองตายายแล้วก็หลานเนาะเพิ่นก็
แม่นร้านน้อย
แม่น
คือสิได้เฮิงอยู่ดอกยายก็ได้คือสิบ่ได้ไปหาอยู่หากินเมื่อวานนี่ก็ไปขอบักม่วงนำเฮือนเฮาเฮาคิดว่าเพิ่นก็กินบักม่วงอยู่ตลอดคิดว่าบักม่วงก็คือสิมีพอได้อยู่ได้กินเนาะ
อือ
เฮาก็เลยบ่ได้เอาบักม่วงมาให้แต่น้อยว่าสิเอาแต่บักม่วงมาให้ยายว่าซี่นะ
แม่น
เมื่อวานเพราะว่าไปหาเฮาแบบว่า บ่มีแนวกินว่าซั่นหิวข้าว จักสิกินข้าวกับหยังขอแหน่บักม่วงว่าซั่นเฮาก็เลยต่อยบักม่วงให้เพิ่นเมื่อวานกับน้องสลา
อืม แม่น
เพิ่นก็เอามากินกับข้าวบ่ยาย
อืม
อืม เพิ่นก็มากินกับเขาวอันนี้กับมาม่านำเฮาก็บ่ได้เอารสเผ็ดดอกพี่น้องเอารสแบบจืดๆแน่
แม่นเพราะเพิ่นกระเพาะเพิ่นบ่ดี
พอยายเพิ่นเป็นโรคกระเพาะเด้
แม่น
กับอันเทื่อเพิ่นแบบว่าโรคกระเพาะเพิ่นอาจจะว่ากินมาม่าบ่ได้เนาะ แม่น แล้วก็เทื่อแบบเพิ่นร้อยกินหั้นนะ <laughs> เทื่อแบบเพิ่นร้อยกินของเขาก็บ่ได้อยู่นำเพิ่นตลอดเนาะ
<laughs> ว้ายลูกหลาเราไปคือแนวนั้น
เทื่อเพิ่นร้อยกินเพิ่นก็คือสิกินบ่เผ็ดหั้นเนาะ
บ่
แต่ก็บ่ต้องกินยายนี่นมเนี่ยข้อยซื้อมาให้เจ้าโดยเฉพาะได้นี่นมนี่
อืม
เออซื้อมาให้เจ้ากินได้นี่
อืม
ไปเอาไปแช่ไว้
ไปเอาเข้าไปใน
อืม
ไปแส่ไปไว้ อย่าคือว่าตาก็บ่สบายคือว่า
ใส่แรงงาน
ใช้แรงงาน
พี่น้องไป
ไป
ยาดีกระเพาะหยังก็บ่ได้ซื้อให้เพิ่นซ้ำเงินเบิดก่อนซื้อของอยู่ของกินบัดเงินเบิดเลย
แม่น แม่นมีแต่ได้แพงๆเราก็อุกนำคือกัน
แม่น อุกนำคือกัน
เข้าตลาดแป๊บเดียวน่ะโอ้
เฮา บัดใช้เงินเป็นแน่ก็คือแบบแนวนี้แหละซื้อนั่นซื้อนี่ก็เบิดเลย
<laughs>
เอ้ย สบายดีก่อนเด้
ไปทางที่กันเลย
เพิ่นเอามาแส่พี่น้องเพิ่นเอาเข้ามาแส่ไว้
เก็บไว้อยู่ได้เพิ่นไว้
ไปซื้อซูมแน่
แล้วเก็บปลากระป๋อง โอ้ยเอาไว้เตียงนี่ก็ได้ที่
ไปเตียงนี่แหละ
เออ
เออบ่เป็นหยังปลากระป๋องนะไว้ไข่นะยันมากิน
ถุงยางสิขอไปใส่ของก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอาอาจารย์ ยาน่ะกินเลยเด้อ
เพิ่นจังได้ตาคือว่าบ่สบายน่ะ
เอาตา
ลูกมากินยาก่อนลูก
กินสองเม็ดเลยเนี่ย คือสิลูกบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย อันนี้จะกินยา แก้พาราแก้ไข้แก้หวัด
อืม
ป้อนข้าวป้อนยาเลยบัดนี้พี่น้อง โอ้ย
เฮาก็หาก็มาแต่ปากซ่องเนาะมาแต่ในเมือง
กินเบิดซองเลย มันจะเก็บไว้มาแลงกินอีก2 เม็ด กินแต่ละซองเด้อ เอากินแล้วก็นอนพักผ่อน
บ่สองเฒ่าเบิ่งกัน
กินแต่ละ2เม็ดเด้อตา
จังนาทีเลย พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มเด้อพี่น้องเด้อฝากให้กำลังใจเด้อพี่น้องสบายดี
ตาก็นอนโลด